Hi สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่อง 50STM อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดราชบุรีนะคะ อยู่ที่ร้านสามใบเถา Workspace นะคะ เป็นร้านเกี่ยวกับการทำงาน มานั่งทำงานแบบว่า อารมณ์แบบคนเหงาๆ มานั่งทำงานเงียบๆอะไรเงี้ยยังไงก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยนะคะ ว่าข้างในมีมุมอะไรมั่ง มีอะไรมั่งนะคะ
She's a Mona Lisa.
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ตลาดทรัพย์สินนะคะ เปิดเวลา 9 โมงถึง 3 ทุ่ม ใครที่หาที่เงียบๆทำงานหรือถ่ายรูปแนะนำร้านนี้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนกันแล้วนะคะ น้องนางแบบมาแล้วค่ะ มานั่งนี่แล้ว มานั่งนี่แล้ว ต้องเรียกน้องมานั่งนี่ Hi น้องคนนี้นะคะ ชื่ออะไรคะ น้องชื่ออะไร
ชื่อฟ้าใสค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะถ่ายรูปกับน้องฟ้าใสนะคะ วันนี้ก็เป็นแนว cute ๆน่ารักน่ารักนะคะ น้องยังเด็กอยู่นะ น้องอายุ 15 เอง เราดูแก่ไปเลยอะโอเค น้องฝาก IG หน่อยค่ะ
_fffasai_ ค่ะ
โอเค อย่าลืมเข้าไปกด follow ที่IG ของน้องด้วยนะคะ ยังไงก็เราไปเริ่มถ่ายกันได้เลยป่ะตรงโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนที่เห็นเป็นสีเขียวๆนะ เป็นสีเขียวของต้นไม้นะคะ พยายามเลือกสีเสื้อของแบมนะคะ ให้ตัดกับสีพื้นหลังนะ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเป็นสีเขียวเนี้ย เสื้อเป็นสีขาว ไม่ก็สีแดงก็ได้ มันจะเป็นสีที่ตัดกัน ก็ลองเลือกชุดดูนะคะ จะได้ทำให้ภาพออกมาดูดีขึ้นค่ะ
Was my part in your life, in your life. Another morning's nothing to say. Made up your mind to go your separate way. I don't fight it, but it's not.
ตอนนี้นะก็จะเป็นถ่ายค่ะ เข้าไปในกระจกนะคะ ให้เห็นนางแบบ รูปจะได้ดูมีมิติ แล้วก็ดูมีอะไรมากขึ้น
Turn to, but you make me feel I'm the bad guy now.
ผ้าม่านนะคะ พยายามให้แบบเอาอะไรมาบังหน้า น่ารักน่ารัก บังครึ่งหน้าก็ได้ บังเต็มหน้าเลยก็ได้ หรือบังแค่ประมาณช่วงนี้ ให้เหลือแค่ช่วงนี้ให้เห็นก็ได้
Oh,
ดีค่ะ
yours, but now I thought that
เล่นกับผมได้นะคะ ถ้าน้องผมยาวเงี้ย ให้เอาผมมาปิดตรงนี้ได้ ยังน่ารัก
I thought that I could rely
พยายามอย่าถ่ายรูปที่นั่งบนโซฟานะคะ มันจะธรรมดาเกินไป เราต้องนั่งข้างล่าง อยู่นี่เอามือปักขึ้นแล้วยิ้ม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 
I feel a chill now, try to pretend, but I don't know this ghost of a friend I once had. I want you.
สำคัญนะคะ อยากถ่ายรูปแนว cute นะคะ นางแบบมีส่วนสำคัญมาก <laughs> ถ้ามีแบบน่ารักนะคะ แน่นอนถ่ายง่ายมาก ไม่ต้องบอกอะไรเลย
Words to tell you how.
เราชอบจุดนี้มาก แต่ว่าแถวบ้านเราไม่มีอะไรแบบนี้ เหมือนอยู่ไกลความเจริญเลย โซน have fun นะ โอเค เลย อันนี้ด้วยเนาะ เปลี่ยนฟิลเตอร์นะคะ เป็นฟิลเตอร์แฉกนะ เวลามันเจอแสงกระทบ มันก็จะเป็นแฉก กี่แฉกนะ
8แฉก
8แฉกนะคะ มันก็จะทำให้ภาพดูน่าสนใจขึ้นมาเปลี่ยนฟิลเตอร์ไปเลย ต้องอยู่ใกล้ๆหน่อยนะ ถ้าอยู่ไกลๆแฉกไม่เห็นไม่ขึ้น ต้องอยู่ใกล้ๆแสงแฉกถึงจะขึ้นนะ
Something made me blind. Oh, but I thought that I could rely on you. Yours, oh.
ก็จบไปแล้วนะคะ กับการถ่ายรูป EP ที่5
6
<laughs> ต่อแล้ว EP ที่ 6 นะคะ ก็วันนี้ก็ได้น้องฟ้าใสมานะ น่ารักมาก ก็ใครอยากถ่ายรูปก็ inbox หาน้องเลยนะคะ น้องน่ารักจริงๆ ถ่ายรูปง่ายมาก ไม่ต้องบอกอะไรเลย ก็รู้ๆกันอยู่ถ้าแบบน่ารัก เราก็ช่างกล้องก็หายเหนื่อยไปกว่าครึ่งนะคะ โอเคก็ฝาก IG อีกรอบหนึ่งนะคะ
_f 3ตัวแล้วก็ asai_ ค่ะ
ไปกด follow น้องเยอะๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็อย่าลืมกด follow ที่ช่อง 50stm นะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ ก็จะทำแนวนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกัน EP หน้านะ บ๊ายบาย
I thought that I could rely on you. Something changed your mind.